ส้มตำนะ ไม่ว่าจะอยู่ภาคอีสานนี่คือ original ภาคเหนือก็มี ตำแบบรสทางเหนือ อาจจะไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่ เพราะทางเหนือเขาไม่ชอบกินพริกกินเผ็ด ขายวันละ3ครก
ขายวันละ3ครกจบ
ขายวันละ3ครกครกละ150ไม่ไกลไม่ไกลอีกไม่เกิน 5 นาทีน่าจะถึง
นั่งรถอยู่ดีๆ ยังไม่ทันไรจู่ๆพี่ thai อยากกินส้มตำงานเข้าทีมงานแล้วสิครับทีนี้
ร้านนี้เปล่า
อะไร
ส้มตำอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว
ก็ลงไปดูจะไม่เห็นเลยลงจากรถสิจะต้องบอกว่าใช่ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ
ว่าไงส้มตำร้านนี้
ค่ะ
ได้ข่าวว่าอร่อยนักหนา ไม่
ขายคนเดียวไม่มีใครช่วยเหรอ
ยายขายคนเดียวอะค่ะไม่มีใครเพราะตาคุณตาเขาก็เลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านนะคะ
เหรอ
หลานยังดูดนมอยู่เลยอายุ 14 ดูดขวดนมอยู่เลย
อ๋อ
ค่ะเพราะเขากินน้ำเป็นแก้วไม่ได้ค่ะ
มาขายของเนี่ยทุนเทินมาจากไหนเนี่ย
ทุนที่ทุนให้ทีมงานเข้ามาค่ะ
อ๋อทุนที่มาขายนี่เหรอ
ค่ะ
หากยังจำกันได้นะครับ ก่อนหน้านี้มิตรรัก บรรลือฤทธิ์เคยลงพื้นที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งก็พบว่ามีหลายเคสที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับ ก็ว่ากันไปตามความเร่งด่วนครับสำหรับเคสนี้ทีมงานของเราเห็นว่ายังคงรอความช่วยเหลือได้ ก็เลยตัดสินใจมอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นไป 5,000 บาท ซึ่งคุณยายท่านนี้ก็นำไปต่อยอดสร้างอาชีพให้กับตัวเอง จนเป็นร้านส้มตำร้านนี้แหละครับ
เดี๋ยว ที่ตั้งนานแล้วที่ก็เอาเงินมาให้
ก็ตอนเมื่อต้นเดือนที่แล้วนี่เอง
5,000 ให้เอาไว้ให้ใช้จ่าย
ค่ะ
ให้ใช้จ่ายไว้กินข้าวไว้ดูแลหลาน แต่ เอามาทำเป็นรถขายส้มตำอย่างนี้เหรอ
ค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะเงิน 5,000 เอาไว้ให้กิน
ทำไมต้องโวยวายล่ะฮะ
คือมันไม่ได้ มันไม่ตรงความประสงค์ของเราไงเอาไว้ให้เขาใช้จ่ายทำไมเขามาทำรถอย่างนี้อ่ะ
เขาต่อยอดไงเรา
ยายก็อยากมีรายได้
5,000ใช้ไปทุกวันก็หมดอย่างนี้ไม่หมดอย่างนี้ ขายไปขายมาก็อาจจะได้จาก 5,000 กลายเป็นหมื่นก็ได้
โอ้มีเหตุผลอย่างนี้ คุณป้าขายวันหนึ่งได้ประมาณสักกี่ร้อยอ่ะ
วันหนึ่งก็ถ้าขายดีก็600ถ้าขายไม่ดีก็400 500
จากเงิน 5,000 ที่ให้ไปเนี่ยนะ
ค่ะยายก็ขายครกละ20 บาท
อ๋อ 20 บาทเองทำไมถูก
โอ้ยถูก
ค่ะ
จัง
ก็มันบ้านนอกอะเนาะ
ขายสามครกก็พอแล้ววันอย่างเงี้ย
สามคนก็60 บาท แล้วทีนี้ลูกค้าของป้าที่คนมาซื้อเนี่ยโดยมากเป็นใครอ่ะ
ส่วนมากก็คนบ้านเดียวกันค่ะ
บ้านเดียวกัน
อ๋อเขามาช่วย
ค่ะ
อุดหนุน
ซื้อช่วย
เพราะมะละกอนี่ก็ชาวบ้านเขาให้หนูมาให้ยายมา
อ๋อให้มาก็เลยเอามาทำ
ค่ะ ค่ะเขาเอาตังค์
เอามาช่วยดูแลกันไปเพราะเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งแต่ผม
ค่ะ
ชอบนะชอบความคิดของเขาความคิดของเขาคือเราเอาเงินให้เขาไป 5,000 แทนที่เขาจะนอนอยู่กับบ้านนั่งกินนอนกินเงิน 5,000 นี้นะฮะวันหนึ่งเอาสัก200วันละ200กินอย่างสนุกสนานน่ะเงินแป๊บเดียว 5,000 มันก็หมด
เมื่อกี้พูดไปแล้วเมื่อกี้พูดไปแล้ว
แต่เขา มีความคิดที่เอามาต่อเป็นรถที่จะมาขายของเป็นอาชีพขายส้มตำขายนู่นนี่นั่นวันหนึ่งก็กำไรวันละ100
ค่ะ
200 นะ
ทุน 5,000ก็ยังอยู่
ก็อยู่ไง
ใช่
ก็อยู่ก็ไปเรื่อยๆก็คือนี่เป็นอีกอาชีพหนึ่ง
เอานี่มา จะมานั่งพูดกันตรงนี้เหรอ ไปบ้านไหม
ไปก็ได้
อัน
ไปไหม
ไปเจอคุณตาก็ได้
นี้ตำให้ใครตำให้พวกเราป่ะ
ได้ค่ะ
ขอชิมก่อนแล้วกัน
มา
ค่ะ
เดี๋ยวขอชิมจานนี้ดูครกนี้ดูว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อยไหม อ่า
ถ้าเกิ
จะไปบ้าน
ไม่อร่อย
ดผมชมว่าไม่อร่อยนี่เลิกขายเลยนะ
ค่ะ <laughs> อยู่กับบ้านนะ
อยู่กับบ้านไปแต่ถ้าผมชิมแล้วมันอร่อยเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดให้อีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
เป็นสองฝั่งฝั่งนี้ขายส้มตำอีกฝั่งหนึ่งอาจจะขายเป็นพวกของดองไป
ว่าไม่ได้ขายหรอก10 ล้อไป
ทำไม เขาเรียก10 ล้อเหมา
เอาละสิครับคุณผู้ชมงานนี้คุณยายรับคำท้าตำสุดฝีมือแต่จะอร่อยถูกปากแค่ไหนต้องดูกันครับ ปล่อยให้พี่ท็อปพี่ thai เติมพลังกับส้มตำมิตรรักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าไปดูกันต่อกับเรื่องราวชีวิตของคุณยายและครอบครัวครับ ตอนนี้นะครับพี่ thai ก็พาเรามาถึงบ้านของคุณยายแล้วล่ะครับแต่พอมาถึงพี่ thai ก็อาสาช่วยเก็บของครับแต่เก็บไปเก็บมาพี่ครับเขาให้เก็บเข้าบ้านไม่ใช่เก็บเข้าท้องแบบนี้นะครับ ยังไม่หยุดอีกเอาละครับคุณผู้ชมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามารู้จักครอบครัวนี้กันก่อนดีกว่าครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับน้องแยมเด็กวัย 14 ปีคนนี้ น่าเห็นใจมากครับ เธอกำพร้าพ่อที่ทิ้งไปมีครอบครัวใหม่ตอนอายุได้ 7 ขวบ จนทำให้แม่ของเธอ ซึ่งก็คือลูกสาวคนเดียวของคุณตาและคุณยายต้องคิดสั้น ทิ้งลูกสาวที่มีอาการทางสมองตั้งแต่กำเนิด และเป็นลมชักเรื้อรังคนนี้ ไว้กับสองตายาย ที่นับวันก็แก่ตัวลงทุกวันทุกวันครับ
คลอดมาใหม่ๆนี่ที่โรงพยาบาลแม่จันเขาบอกว่า สมองเล็ก เอาไปที่เชียงรายเขาบอกว่าน้ำในสมองมี ยายก็ไม่รู้ว่าทำยังไง
เขาพูดไม่ได้
เช็คก็ไม่ได้เช็คเลย
พูดไม่ได้
ค่ะ
เดิน
เดินก็ไม่ได้
เดินไม่ได้พูดไม่ได้
ค่ะยายต้องอุ้ม
ทีนี้คือภาระของ คุณยายกับคุณตาก็คือต้องดูแลน้องแยมนี้ไปตลอดจนกระทั่งตอนที่แม่เขาเสียชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องไหมครับ7 ปีมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถ้าตาไปทำงานยายต้องดูแล
ยายต้องอยู่
ถ้ายายไปทำงานคุณตาก็ต้องอยู่เพราะว่าปล่อยไม่ได้เลย
ตาต้องอยู่ ค่ะ
แล้วพ่อเขารู้ไหมว่าลูกเขาอยู่เป็นอย่างนี้
รู้ค่ะเขาก็มาแต่เขาไม่ให้อะไรเลยอ่ะเขาไม่ช่วยเหลืออะไรเลยมาทีไรเขาก็บอกว่าไม่มีเงินไม่มีเงินอะไรเงี้ย
7 ปีเต็มๆนะครับที่ทั้งสองตายายต้องรับภาระดูแลหลานสาวคนนี้ พร้อมกับภาระหนี้สินที่ไปกู้มาจากกองทุนหมู่บ้านอีก 30,000 บาท
ก็พ่อเขาติดการพนันติดผู้หญิงแล้ววันนี้แม่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาติดผู้หญิงแต่รู้ว่าแฟนเขาติดการพนันเขากู้มา ปกติเขาจะใช้ปีต่อปีใช่ไหมอันนี้แฟนเขาไปติดผู้หญิง ลูกสาวก็เลยเสียใจ
อ๋อเสียใจว่าเอากู้เงินอุตส่าห์กู้เงินมาให้
ให้ฮะ
ก็เลย แล้วผู้ชายก็หนีไป
ไม่หนีรู้ว่าติดผู้หญิงเขาก็ไปตามหาผู้หญิงที่บ้านเขาก็ถามว่า ถ้าเขาเธอเอาผัวเข้าไปเนี่ยเธอก็ต้องเอาทั้งหนี้สินแล้วลูกคนพิการไปด้วยอย่างเงี้ย แต่เขาไม่ยอมเขาไม่ยอมจ่ายแล้วเขาก็ไป
แล้ว แม่เขาผูกคอตายเลยเหรอ
ค่ะ
ผูกตรงไหนเนี่ย
ผูกที่บ้านเช่าตรงนั้นค่ะข้างนอก
อ๋อบ้านเช่าไม่ใช่ที่นี่
ไม่ใช่ที่นี่ค่ะ
เนื่องจากคุณตาคุณยายนั้นมีลูกแค่คนเดียวนะครับ เมื่อลูกสาวจากไป น้องแยมก็กลายเป็นเหมือนตัวแทนความรักที่เคยมีต่อลูกสาว ทำให้ทั้งสองคนเลี้ยงหลานสาวคนนี้อย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ต้องดูแลทั้งอาการทางสมองและโรคลมชักเรื้อรัง ที่ตอนนี้ก็เริ่มเป็นถี่ขึ้นถี่ขึ้นนับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาครับ
นี่เขาเป็นอะไรฮะดีใจ
ไม่รู้เขาก็อยู่อย่างเงี้ย
ลมมันเนี่ยลมมันมาก็จะไข้หัว
เขา จะดีใจกันแต่นี่ชักอย่างเดียว <laughs> ชักอย่างเดียวเลย
เหรอ ชักแต่เขาก็หายไปเองไม่ต้องทำอะไรเขา
เออครับช่วยกันบีบ
ต้องเอาไม้ค่ะมีไม้อ่ะ
อ๋อ
ไม่สู้ปากไว้กูมันครบลิ้นตัวเก่าครับ
เขากัดลิ้นอ่ะไม้อยู่หน้ารถอ่ะต้องไม้ใส่ฮะ
อ๋อ อ๋อกัดลิ้นกัดลิ้นต้องเอาไม้
ไม่สู้ไว้ครับ
งัดมัดปากไว้
ยายก็เอานอนหงายนี่ยายก็กดหน้าท้องอย่างนี้เอาตรงนี้ก็เอาไม้ใส่ตาก็จับขาไว้
ตาหายไหม
ก็หายค่ะ
ตาหายใช่ไหม
ทีนี้ชีวิต สามคนนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็นี่คุณยายก็มีอาชีพ
ก็ไม่มีอะไรมากเพราะไม่มีอะไรเลยไงไม่มีอะไรมาก
ก็ ขับรถทุกวันก็ไปค้าขายหยุดมีวันหยุดวันไหนมั้งไหม
ค่ะ ไม่หยุดค่ะ
ทุกวัน7 วันนี้ขายทุกวัน
ค่ะ ค่ะ พอตื่นเช้ามานี่ยายจะต้อง ลุกมาทำกับข้าว ตั้งหม้อข้าวไว้ยายก็ขึ้นไปซักผ้า
ทำคนเดียว
ฮะซักผ้าเสร็จก็ลงมาทำกับข้าวทำกับข้าวเสร็จก็ต้องป้อนข้าว
แล้วตาทำอะไรอยู่อ่ะ ไม่ทำช่วย
ตามพ่อหลานครับ
ดูหลานเนี่ยป้อนข้าว
นั่งเฝ้า
ละ
หลาน
มันจะ
กับได้ไปจะจักครับมันจักเวลาใดบุญจะบอกครับ
ทิ้งไม่ได้อ่ะ มันจะชักอ่ะ
มันจะจักก็จักครับ
อ๋อต้องคอยดูแล
ทิ้งไม่ได้เลยต้องดูแลใกล้ๆ
ต้องดูแล
คือ
ค่ะ
คน
ปล่อยไว้ไม่ได้ต้องคอยมีคนคอยดูแลตลอดเวลา
ค่ะ ต้องเฝ้าอยู่ฮะ
จากอาการลมชักของน้องแยมเองนะครับทำให้ทั้งสองคนต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดครับอย่างช่วงเวลาที่คุณยายออกไปธุระข้างนอกหรือไปซื้อของนะครับคุณตาก็จะต้องอยู่ใกล้ๆน้องแยมบางครั้งก็ช่วยเตรียมของที่จะนำไปขายบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับโดยจะไม่ให้น้องแยมนั้นคลาดสายตาซึ่งกิจกรรมที่คุณตาทำทุกอย่างก็จะอยู่ใกล้ๆกับแคร่ที่ทำไว้ให้น้องอยู่บริเวณหน้าบ้านอันนี้แหละครับ
อันนี้คือที่อยู่ของเขา
ค่ะ
ทุกวัน ตาอยู่ตรงนี้เหมือนกัน พอเขาหลับเขาหลับบ้างไหม
ไม่รับครับประมาณรับครับ
กลางวันไม่มีหลับเลยไม่มีพักผ่อนเลยตากับยายไม่มีได้พักผ่อนเลยกลางวัน
อยู่อย่างนี้ตลอดเลย
อยู่อย่างนี้ตลอด
เก่งเนาะเราเนาะ
<laughs>
แล้วตากับยายก็ต้องคือไม่ได้ไปทำอะไร
ไม่
ก็ต้องดูหลาน
ค่ะ
ยายไปขายของ
ยายขายของถึงเวลามาเขาจะถ่ายก็ยายก็นั่งอยู่อย่างนั้นน่ะแล้วก็เอานั่งขา
แล้วก็ถ่ายตรงไหนอ่ะ
ถ่ายลงตรงนี้แหละ
ตรงนี้เลย
ฮะ
แล้วก็เก็บเอา
ก็ยายอุ้ม ค่ะ เก็บเอาฉี่ก็ฉี่ตรงเนี้ยล้างเอา ก็นั่งขา ยายต้องนั่งแบบเนี้ยต้องนั่งขา
แล้วทำไมไม่ให้น้องก็ใส่แพมเพิร์สอ่ะ
มัน
แต่เพื่อใส่ของคืนครับ
ตูดมันแสะอ่ะจะเข้าห้องนอนก็ตาก็เอาขี่หลังเข้าไปในห้อง
อ๋อต้องขี่หลัง
ถ้าเขาตื่นมาตอนเช้าก็ต้องเอาขี่หลังมานั่งตรงนี้
แล้วใครอาบน้ำอาบท่าให้เขา
ยายอาบ
ยายจัดการดูแลเรื่อง
ค่ะ นั่งล้อเข็นนะอาบข้างนอกที่ก๊อก ก๊อกน้ำตรงนี้ค่ะข้างนอกค่ะ
อ๋อก๊อกน้ำตรงนี้อาบน้ำ
นี่แหละครับที่คุณยายเรียกว่าล้อเข็นหรือว่ารถเข็นคันนี้เอง เป็นอุปกรณ์ตัวช่วยสำหรับทุกกิจกรรมของน้องแยมที่ได้บริจาคมา ดูจากลักษณะประกอบแล้วเห็นได้เลยนะครับว่า thai ประดิษฐ์สุดๆครับ แต่ก็รถเข็นคันนี้แหละครับที่พอจะทำให้น้องแยมได้ออกไปเปิดหูเปิดตาออกไปนอกบ้านบ้างเป็นครั้งคราวครับ
ที่บ้านหลังนี้อยู่กันแค่3คนอยู่กัน3คน
ค่ะ ค่ะ
น้องนี่โตขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย แล้วต่อไปอนาคตเนี่ยจะทำยังไงกัน
ก็ยายก็ไม่รู้นะถ้าเขา เออ ถ้าเขาไปก่อนยายก็ดีเนาะถ้ายายไปยายกับตาไปก่อนเขายายก็ยังไม่รู้ว่า
ไปไหนวันนี้พูดถึงไปไหนกันเนี่ย
ไปบ้านเก่า
หมายถึงเสียชีวิตก่อนไงก่อนทีนี้ เขาเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายไหมอะไรไหม
ค่ะเลี้ยงง่ายเขาไม่งอแงค่ะ
ไม่ให้ไม่งองแง
ค่ะ
แต่เพื่อนบ้านดีนะผมรู้นะ
ค่ะ
เพื่อนบ้านจะคอยให้กำลังใจคอยช่วยเหลือด้วยใช่ไหม
ค่ะ
บางทีเราไม่อยู่สองคนก็มาดูหลานให้ด้วยใช่ไหม
อยู่ค่ะ
แต่ยังว่าหลานโตแล้วก็ต้องระวังนิดนึง
ค่ะ
ยิ่งเป็นผู้หญิงด้วยนะเพราะว่ามันไม่รู้ว่า มันจะเป็นอะไรยังไงนะ
ค่ะ
เคยไปปรึกษาเกี่ยวกับ กรมประชาสงเคราะห์ไหมเกิดว่าอนาคตต่อไปนี่เพิ่งอายุ14เกิดมีอะไร ปุบปับกระทันหันยายเสียชีวิตตาเสียชีวิตแล้วน้องจะอยู่กับใครจะฝากใครดูแลหรือว่าอะไรยังไง
ถ้ายัง
เขามีญาติอะไรไหมมีญาติพี่น้องไหม
ก็ พ่อเขาก็อยู่ที่ประสักหลวงอะแค่นั้นนะ
ก็แค่บอกกับพ่อเขา
แล้วก็ปู่เขาก็ไม่ยอมรับนะเขาบอกว่าหลานพิการนี่ไม่ใช่หลานเขา ปู่เขาอะ
เอาแล้วทำยังไงยายก็ต้อง
ยายก็ดูแล
ดูแลจนกว่าใครจะตายกันไปข้างหนึ่ง
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นอะ
แม้ชีวิตของตัวเองต้องลำบากขนาดไหนก็ตาม แต่ด้วยความรักที่มีให้กับหลานคนนี้ เป็นกำลังใจที่สำคัญให้ทั้งคู่สู้ชีวิตกันต่อไป แม้ว่าตาจะไม่สามารถทำงานหารายได้ได้เหมือนก่อน แต่ก็พยายามช่วยแบ่งเบาภาระยายให้ได้มากที่สุด ส่วนยายเองก็รู้จักที่จะต่อยอดนำเงินที่ได้มาสร้างงานสร้างอาชีพให้กับตัวเอง แม้จะมีรายได้ไม่มากไม่มายนะครับ แต่ก็พอเลี้ยงทั้ง3ชีวิตให้อยู่รอดได้ครับ
ดูสินี่คือทั้งวัน นี่คือการขายทั้งวันของวันนี้
ทุกวันค่ะยายจะเก็บไว้ตรงเนี้ย
ทั้งทุน
แล้วเอาเงินทั้งทุน
ทั้งซื้อของทั้งอะไรกินในกระปุกนี้ถ้าเกิดกระปุกนี้หายไปก็จบกัน
ทั้ง ค่ะ จบ <laughs>
เรามาดูกันครับว่า
โอ้โห
เท่าไหร่
อย่างน้อยมีเป็นแสนอ่ะ
โอ้ยเยอะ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  1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 1,100 นะก็ประมาณถุงละ100เนาะ
ฮะ
1,000 ก็ประมาณ 1,500 มีประมาณ 1,500
ยายก็เอาไปซื้อมะขามนั่นไง
มีประมาณ
300
ทั้งบ้านเลยเนี่ยทั้งบ้านเลยทั้งทุนทั้งซื้อของอาชีพขายส้มตำนี่มีเงินทุนอยู่ในนี้ประมาณ 1,500 บาท
แล้วเราไปซื้อของแต่ละครั้งเนี่ยใช้ทุนเท่าไหร่
หมดเงินไปเท่า
ประมาณ500 600
500 600อ๋อต้องขายได้อย่างน้อยประมาณไม่ต่ำกว่าพัน
อ๋อ
ค่ะ
ใช่ป่ะ
ค่ะ
ตอนนี้รายได้ก็มาจากคุณยายคนเดียวที่ขายส้มตำ
แล้วก็นี่
ตาก็ไม่ได้ทำ
คุณตาได้เบี้ยผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุ
600
แล้วก็ได้จากพิการ
600 800
800
พัน
800นี่ต่อเดือนนี่800นี่จะต้องเอาไปซื้อแพมเพิร์สห่อหนึ่ง499 บาท
ครับ
หมดไปแล้วครึ่ง
ของตาก็600นี่ก็จะไปซื้อข้าวสารไว้
เห็นได้เลยนะครับว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มา พอหักลบกลบหนี้กับรายจ่ายที่รออยู่แล้ว แทบจะไม่เหลือเลยครับ และเพื่อเป็นการลดรายจ่ายอีกทาง คุณตาก็เลยใช้พื้นที่ข้างๆบ้าน ปลูกผักสวนครัว อย่างน้อยๆนะครับ ถ้าไม่มีเงินก็ยังมีผักเหล่านี้ได้นำมาทำกิน ถือว่าเป็นแนวคิดที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ เห็นแบบนี้แล้วมิตรรักบรรลือฤทธิ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้คนดีๆ และมีความคิดดีๆ แบบนี้ สู้ชีวิตต่อไปครับ
ตากับยายนี่คือเงินส่วนตัวผมนะ 20,000 บาทผมจะมอบให้ตายายไว้ยังไงก็ ถ้ามีเงินแล้ว ต้องไปใช้หนี้เขาให้หมด
ค่ะ
เราจะได้หมดกังวล
ค่ะ
เรื่องกองทุนหมู่บ้านแล้วบริหารเงินนี้ให้ดีแล้วก็ไม่ต้องไปยืมหนี้บินสินอะไรเขาอีกแล้วนะอยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างที่เราพอใจอยู่อย่างที่เรารู้สึกว่าใช้ชีวิตไปได้อย่างสบายๆนะโอเคนี่ผมมอบให้ 20,000 บาทครับ
ค่ะ
คุณตายายนะเดี๋ยวถ่าย
ช่วงหน้ามิตรรักบรรลือฤทธิ์ยังมีเรื่องราวดีๆมาฝาก พักกันสักครู่เดียวครับ จากช่วงที่แล้วพี่ท็อปพี่ thai ได้พาเราไปรู้จักกับน้องแยมเด็กวัย 14 ปีที่มีอาการทางสมองคนนี้นะครับพร้อมกับติดตามเรื่องราวชีวิตของคุณตาและคุณยายสองสามีภรรยาที่เมื่อได้พูดคุยแล้วน่าจะสร้างกำลังใจให้ใครหลายคนได้สู้ชีวิตกันต่อไปนะครับ สำหรับความช่วยเหลืออื่นๆที่ทีมงานมิตรรักบรรลือฤทธิ์เห็นว่าน่าจะจำเป็นและเหมาะสมกับครอบครัวนี้อย่างเรื่องของตัวบ้านที่อยู่ในสภาพทรุดโทรมก็ได้รับความร่วมมือจากพี่ๆมิตรรักตำรวจตระเวนชายแดนรับอาสาเข้ามาดำเนินการจัดการส่วนเรื่องของรถเข็นที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับอาจจะดูไม่ค่อยแข็งแรงก็จะดำเนินการเปลี่ยนให้ใหม่ในอนาคตครับ และที่สร้างความประทับใจให้กับทีมงานสุดๆนะครับก็คือคุณยายได้นำเงินมาซื้อรถเข็นและซื้ออุปกรณ์การขายส้มตำเพิ่มเติมจากเดิมที่เราได้เห็นกันไปแล้วในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อมีร้านใหม่ร้านดูเป็นร้านมากขึ้นลูกค้าก็เดินทางมาซื้อกันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่านำเงินไปต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มกันแบบเห็นๆนะครับ
มิตรรักบรรลือฤทธิ์สนับสนุนคนดี ชีวิตต้องอย่ายอมแพ้ เมื่อล้มแค่ลุกอีกที
ยายก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาช่วยเหลือยายและครอบครัวยาย อยู่ตอนนี้นะคะ ยายขอขอบคุณมากค่ะ
นี่เองนะครับคงเป็นความช่วยเหลือที่มิตรรักบรรลือฤทธิ์ได้เข้ามาจุดประกายความหวังให้กับครอบครัวนี้ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ต้องอาศัยความช่วยเหลือการดูแลซึ่งกันและกันของคนในชุมชนที่จะช่วยให้ครอบครัวนี้อยู่ได้อย่างยั่งยืนครับ
เป็นไงครับคุณบิณฑ์ครับ ครับ หลังจากที่เรามาเจอครอบครัวคุณตากับคุณยายแล้วก็มีหลานหนึ่งคนนะครับซึ่ง เป็นป่วยเป็นออทิสติกคือพิการ ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เดินก็ไม่ได้พูดก็ไม่ได้ทีนี้ภาระก็ตกอยู่กับตากับยายแต่ตอนนี้เริ่มมาสักเดือนหนึ่งแล้วเริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะว่าทีมงานของมิตรรักบรรลือฤทธิ์ได้นำเงินมา 5,000 มาให้ คุณยายเนี่ยได้ต่อเป็นอาชีพเป็นทุนไป ก็ดีขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วมาเจอคุณบิณฑ์ให้เงินไปอีก 20,000 นะครับก็ถือว่าเป็นการต่อยอดให้เขาเก็บเอาไว้เพื่ออยากจะไปใช้หนี้ ของกองทุนหมู่บ้านที่เขายืมมา 30,000 บาท ทีนี้เรามองดูแล้วเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าลูกหลานเนี่ยเป็นคนก่อให้เกิดทุกข์ขึ้นมาคือมีลูกพอมีลูกขึ้นมาปั๊บ แทนที่ตายายจะได้พักผ่อนในวัยที่สมควรที่จะพักผ่อนอยู่ในที่ที่อาจจะไปวัดไปวาไปฟังเทศน์ฟังธรรมแต่ก็ต้องกลับมาเลี้ยงหลานซึ่งพิการ
จะทำอย่างไร ให้เขาได้อยู่อย่างยั่งยืนต่อไปก็คือการให้อาชีพเมื่อมีการให้อาชีพแล้วเนี่ยก็ต้องคอยดูต่อไปว่าสิ่งที่อาชีพที่เขาทำแล้วมันจะเจริญงอกงามต่อไปจากต่อยอดจากขวาละ200 300อาจจะได้สัก500แล้วไว้ละพันก็แล้วแต่ว่ามันจะทำอย่างไรให้มันจะต่อยอดตรงนี้ขึ้นมา
แล้วทีนี้เคยสังเกตไหมครับว่าช่วงนี้ที่เราไป รายการมิตรรักบรรลือฤทธิ์ไปช่วยเหลือหรือว่าต่างๆเนี่ยจะเกี่ยวกับเคสแบบพวกนี้เยอะมาก
เยอะเพราะว่าสิ่ง
นะตายาย แก่เฒ่าต้องมารับเลี้ยงดูลูกหลานที่พิการ
นี่คือสังคมไงสังคมของคนไทยเดี๋ยวมาแล้วพอมีลูกมีหลานก็ไม่รู้จะทำยังไง
ทีเนี้ย คือ เอามาทิ้ง
พ่อแม่ทำงานก็เอาลูกมาทิ้งไว้
แม่ มาฝากเอาไว้
ให้ปู่ย่าตายายเลี้ยงดู
บางทีก็ไม่มาดูแลเลยก็ตายายก็ต้องรับเลี้ยงเอาไว้กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะฮะแล้ววันนี้เราก็ได้มาช่วยเหลือทางครอบครัวของคุณยายคุณตาและก็น้องแยมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็หวังว่าชีวิตของเขาน่าจะดีขึ้นกว่านี้นะครับต้องขอขอบคุณรายการมิตรรักบรรลือฤทธิ์ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทางช่องของ
ครับ
True4U นะครับที่ผลิตรายการดีๆแบบนี้ให้เกิดขึ้นมาในสังคมบ้านเราเอาละครับวันนี้นะครับรายการมิตรรักบรรลือฤทธิ์นะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับอย่าลืมนะครับติดตามชมรายการของเรานะครับทุกวันศุกร์ครับเวลาครับ
18 นาฬิกาถึง 18:30 น.ครับ
ทางช่อง True4U นะครับอย่าลืมนะครับ
พออยู่ครับ
กีฬาสดบันเทิงดีช่อง 24 True4U วันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
มิตรรัก บรรลือฤทธิ์สนับสนุนคนดีให้สู้ต่อไป